สวัสดีวันนี้
สวัสดีครับผมโบ๊ท channel นะครับในวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมซอมบี้แต่ไม่คลิปไม่ยาวนะ
คลิปจะแค่เอาแค่กี่นาทีดี
2-3 นาทีเนี่ย เป่าหัวบุกขวางทางเดินนาย
ถ้าใครติดตามก็คงจะรู้นะว่าเพลงอะไร
ส่งใคร สู่ความตาย
ใครรู้แล้ว
ชื่อเสียงของฉันเรื่องลือคอมเมนต์เด็
บอกด้วยนะ ใครรู้คอมเมนต์ด้วย
ศพจ้า
ถ้าฟังทุเรียนนะรู้กว่านะ
ลองเป็นใครที่ติดตามเดอะแม็กซิงโก้ก็น่าจะรู้เลย
ใช่แล้ว ตอนนี้เรามีของไม่เยอะหรอก ไม่ค้ากองไฟเลย
เดี๋ยวค่อย ไปรอก่อนนะครับ
เรามาครับของปฐมพยาบาลกัน
ครับได้อะ
นั่นไงทำอยู่นี่แหละ
ครับได้ก็ดีดิ เฮ้ย AK มี AK ด้วยน่าจะมัน
เราเดินไปเรื่อยๆนะตอนนี้ยังไม่มีซอมบี้มา
แล้วก็เดินตามทางไปนะครับ
ยังไม่มีซอมบี้มานะอุ้ย ตกใจหมดเลยใช่ บอกว่ายังไม่มีไงเราก็เห็น
บ้าเอ้ย ไม่มีพุ่งมาเลยอ่ะโอ้โห ในกล้องอาจจะเห็นนะครับเพราะผมก็เห็นเฉียวๆ
ข้างหลังมีหรือเปล่าคะ
เฮ้ยเจอบ้านเจอบ้าน
นั้นบ้านเรา ข้างในอาจจะมีซอมบี้อยู่ก็ได้นะคะ
เสียเถอะ ไม่รู้ หัวหน้า เหลียวไกลแล้วฉันโล่ง
ใครยิงปืน
ดีงาม บ้านไหนดีครับบ้านไหนดี
บ้านนู้น บ้านอยู่ใกล้ๆกันเลย
บ้านไหน รับใช้นาย
ลงรถนี่ ในนี้มันลงรถ
ใครกลัวใครเคยกลัว ฉันเรื่องลือ ตกแรงผ่านไปในบ้านนี้มีอะไรไหมเนี่ย บอจ้อยบอจ้อย
นู่น
ไม่กูด
ตาย
ตายโอเค
เอ็ดช็อต
และใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกนะครับแต่ถ้าเกมที่ผมโหลดไม่ได้ผมก็จะมาขอโทษนะครับใน YouTube
ถ้าใครเคยดู
ถ้ามีคนติดตามผมถึง10 คนผมก็จะมาขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ
เมื่อกี้ซอมบี้นะคะ
รู้แล้วครับ
มีคำพูดเล็กๆน้อยๆปลอบใจ
นี่ไงไปละ
ใครชอบเกมซอมบี้ก็พิมพ์ไปว่าอะไร
พิมพ์ว่าซอมบี้แค่นั้น
แล้วคุณก็จะเจอ
เป็นฝูงเลยว่ะ เป็นฝูงเลยว่ะเป็นฝูงเลยว่ะ
โหสองตัวนี่ว่ะ
ไม่กูดไม่กูด
สามตัวจ้ะ
ไม่กูดไปไหนแล้วไม่กูดหันหลังมาฟุบ ไม่กูดมึงอย่าตอกหลังดิ
เก็บอะไรเหรอ อ๋อปฐมพยาบาล
ไปที่อื่นดีกว่า บ้านมันไม่มีของอะไรหรอก แถวนี้บ้านมันจะไม่มีของนะครับ แต่ถ้าเล่นใหม่ๆ มันมีเยอะมากนะครับบ้าน ไม่ใช่บ้านนะครับ ของเอ้ยไม่กูดไม่กูดอย่าพึ่งดิไม่กูด เอาเข้าบ้านก็ได้ครับ โอเค
เร็วรีบปิดประตูบ้านเลย
โอเค เราก็จะมาหาของ
ระวังทะลุนะคะ
สวัสดีครับพวกเราลาบานอนฟังเพลงฉันก็คงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเราได้แล้วทาง Music Application
ช่างมันนั่น
อะไร อะไรล่ะ
โอเค
เรามีเตียงนอนแต่ของไม่มีเลยแต่ว่าเรา
บ้าเอ้ย
ไปดูอีกห้องนึงเผื่อจะมีอะไร
ครับเดี๋ยวผมก็จะทำถึง part ที่5เลยนะครับ
อุ้ยอ่างอาบน้ำ
เอาแค่สำหรับวันนี้ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์
ไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้ามีคนดูถึง50
และกดติดตามนะครับ สำหรับ
คนเราจะมีโชว์พิเศษให้ดู
วันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดี